ต้องชม เจอร์เก้นคล็อปอันนี้ต้องต้องชื่นชมนะเจ๊ดำชมเขามาตลอดว่าเขาเป็นกุนซือที่ passion ในเกมสูงแล้ววันนี้เราดูรู้เลยว่าเขาเน้นทุกจังหวะ ถ้าดูจากจาก เจ๊ดำดูช่องที่มันเป็นเป็นถ่ายทอดสดแล้วมันเป็นซาวอังกฤษ โอ้โหตะโกนด่าฟิมิโน่ขนาดฟิมิโน่ยิงสองประตูนะตะโกนด่าฟิมิโน่บอกเฮ้ยทำไมไม่เก็บบอลไว้กับตัวหรือแบบตะโกนสั่ง brief ลูกทีมเกือบจะทุกช็อต แล้วผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี้ยครึ่งแรกกับครึ่งหลังก็เป็นคนละทีมครึ่งแรกได้ประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง จากจังหวะ set play ครึ่งหลังพอได้ สามหนึ่ง ปั๊บกลับมาเป็นลิเวอร์พูลในยุคที่เราเห็นเขาเฟื่องฟู pressing สูง รับแน่นๆแล้วรอโต้กลับแทงทะลุช่องใช้ความเร็วของตัวรุกอะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับเยนคล็อปแล้วก็ลิเวอร์พูลที่เก็บสามคะแนนวันนี้ไปได้แล้วก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามกับโอเล่อยู่อีกแล้วกับการแก้เกมที่ ที่ที่เกินคาดของเราเจ๊ก็ไม่รู้นะเจ๊ก็ไม่ได้เรียนโค้ชมาแต่ว่าการใส่มาติชแทนไบยี่อันเนี้ยมัน มันแปลกว่ะเออขออนุญาตใช้คำว่ามันแปลกก็แล้วกันนะ จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เรื่องของความมุ่งมั่นและเรื่องของสมาธิ วันนี้ผู้เล่นยูไนเต็ดสมาธิมันว่าไม่ได้เนาะข้างนอกมันก็มีประท้วงมีอะไรกันอยู่เนาะเดี๋ยวจะดำตามให้ว่าหลังเกมมันมีอะไรเกิดเหตุรุนแรงอะไรหรือเปล่านะแต่ว่า มันก็สังเกตได้แล้วก็เห็นได้ชัดในเกมว่าลิเวอร์พูลมาเพื่อสามคะแนน จริงๆแล้วก็เหมาะสมทุกประการที่เขาว่าจะได้สามคะแนนโอเคยูไนเต็ดพลาดเองอะไรไม่รู้แหละมันเป็น human error หรือมันเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลก็ว่ากันไปแต่เครดิตต้องยกให้ลิเวอร์พูลด้วยที่เขาเล่นได้ดีมากอ่ะก็ตามนี้นะสองต่อสี่ยูไนเต็ดแพ้ไป